ว่าศาลยกฟ้องดำครับพี่น้องครับตะดำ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  เออเออนะครับ เออเอาอย่างนี้นะครับพี่น้องครับเสียเงินฟรีครับพี่น้องเอาง่ายๆเลยครับว่าเสียเงินฟรี อันนี้เรื่องจริงเลยครับเสียเงินฟรีครับนี่ทำไปทำมานี่ลงทุนกับแบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะเป็นแสนแล้วนะเนี่ย นะ นี่ทำไปทำมาลงทุนกับแบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะเป็นแสนเลยนะเนี่ยสวัสดีครับพี่น้อย เรียบร้อยครับ นะพูดแล้วจะหาว่าคุย พูดแล้วจะหาว่าอีคิวคุย อีคิวไม่ได้คุยนะ นะมีคนเงิบเลยครับพี่น้องครับงานนี้ นะครับมีคนเงิบไปเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่า นะครับ อ่าคดีแบะแบะยกฟ้องนะครับพี่น้องครับยกฟ้องนะครับ นะฮะยกฟ้องครับพี่น้องครับ มีหน้าล่ะตั้งแต่เช้านี่คอตกกลับมาเชียว มีหน้าล่ะตั้งแต่เช้าเงียบเงียบเชียวนะ เออนะครับ ยังไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะดีใจด้วยนะฮะดีใจกับดำด้วย นะครับดีใจกับดำด้วยนะครับ อ่าดีใจกับดำด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนอุทธรณ์ต่อหรือเปล่านะ นะฮะเออนะครับปรากฏว่าคดี พลิกครับตะดำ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  เออกลัวละเหนื่อย นะครับก็คาดเดาได้จากการที่นำพยานมาแล้วเบิกความไม่เข้าไม่เข้าเป้า นะครับ มีการเบิกความโดยพยานที่อาจจะเป็นปฏิปักษ์ภาษาเขาเรียกเป็นปฏิปักษ์ศาลไม่เชื่อ นะ อ่ามาแล้วใช่ไหมอ่าสาวิตรีมานะดำมาแล้วนะเดี๋ยวยังไงเรามีโอกาสได้ย่างแพะกินฟรีแล้วครับพี่น้องครับตะดำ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  นะ นะงานนี้ได้แพะกินฟรีไว้ต้องเจ็ดตัว นะฮะนะครับเดี๋ยวเราแพะมากินฟรีกัน นะครับ เออคนเรานะพี่น้องนะมันไม่ใช่ รู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าไม่ได้ค่าย นะ รู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าไม่ได้ค่าย แต่กลับไปบอกว่าค่ายนะครับพี่น้องครับ นะ เออคุณต้องเข้าใจนะทุกคนนะทุกท่านต้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไอ้กดไลค์หน่อยนะครับกดไลค์นะครับกดหัวใจกดหัวเราะมาเถอะครับ ผมนี่สงสัยนะฮะ เอ๊ะทำไมตั้งแต่เช้าเนี่ยกูไม่เห็นหน้า ทำไมไม่เห็นหน้าไม่เห็นมีการไลฟ์สดแสดงความยินดีกับตัวเองวะ อะไรอย่างเงี้ยผมเข้าใจนะ นะ สวัสดีครับ คดีพลิกครับแต่ดำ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 นะ นะครับทุกท่านครับก็คือผมสงสัยตั้งแต่เช้าแล้วว่าเอ๊ะทำไม ทำไม ถึงไม่มีการไลฟ์สดเยาะเย้ยถากถางไอ้ดำ ทำไมจึงไม่มีการพูดจา ออกมาว่าตัวเองเจ๋งอย่างนั้นตัวเองเจ๋งอย่างนี้อ๋อ ที่แท้คดีพลิก พี่น้องครับคดีพลิกสายสายข่าวรายงานมาว่า ร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดำชนะครับ พอดีสายข่าวเมื่อเช้าอาจจะคาดเคลื่อนไปนิดนึง มีสายข่าวอยู่คนหนึ่งครับ อ้างว่ามีสายข่าวนะครับนะขอบคุณพี่ปูมีสายข่าวอ้างว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดำแพ้ครับ นะครับเออแต่ปรากฏว่ารายงานผิดครับเขารายงานผิดครับจริงๆเขากำลังจะบอกว่าอ๋อดำชนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เสียหมาครับพี่น้องครับ เสียหมาเลยครับงานนี้ นะเสียทั้งแพะ เสียทั้งเงินค่าจ้างเสียทั้งเวลาเสียอารมณ์ นะจะอุทธรณ์ต่อหรือเปล่าเอาเปล่า เอาละสมเกียรติชักจะกวนตีนแล้วครับพี่น้องครับ จะอุทธรณ์ต่อหรือเปล่า จะสู้หรือเปล่านะ อ่าแน่จริงอ่ะอุทธรณ์ต่อเปล่า พร้อมพร้อมเสมอนะครับพี่น้องครับพร้อมเสมอ ทำไปทำมาค่าใช้จ่าย นะ ค่าใช้จ่ายมันเกินงบประมาณของทรัพย์สินที่ฟ้องร้องกันทุกท่าน คือไอ้ค่าใช้จ่ายต่างๆที่ต้องสูญเสียกันไปทั้งสองฝ่ายทั้งทั้งความรู้สึกทั้งค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าทนายความโอ้เสียอารมณ์เสียใจกันเนี่ยมันเกินมากกว่าค่าทรัพย์สินคือแบะ พอแพ้ปุ๊บเงียบเก็บ นะฮะทุกท่านครับพอตัวเองแพ้ปุ๊บไอ้คนที่บอกเป็นสายข่าวเงียบเก็บ นะ นะครับ เนี่ยคนเราเนี่ยต้องแฟร์แพ้ก็ออกมาบอกเขาว่าแพ้เขา แพ้ก็ต้องออกมาบอกว่าแพ้เขา ถูกไหมครับ ถูกไหมไม่ใช่ทีเฮ้ยหมายอัยการออกแล้วแม่งเล่นใหญ่เลยแม่งเล่นใหญ่เลยหมายจับอัยการออกแล้วเล่นใหญ่เลยแต่เวลาตัวเองแพ้คดีเงียบกริบ เงียบกริบ เงียบกริบ นะเพราะฉะนั้นเมื่อศาลพิพากษาพิจารณาแล้วเนี่ยนะครับยกฟ้องนะครับ นะครับ นะขอบคุณครับพี่น้อยครับขอแสดงความเสียใจกับคุณทนายและน้องดำด้วยนะครับที่แพ้ที่ชนะ นะครับ นะอย่าเล่นกับผมนะบอกก่อนเพราะผมไม่มีผม อีกสอง